เนี่ยเราเริ่มต้นเราต้องล็อกอิน Game Center ก่อน ใส่เป็นแอป Account ของ Apple ไอ ดี อ่ะพอล็อกอิน Game Center เสร็จปุ๊บ เราก็เข้าเกม Hay Day ครั้งแรก ไม่ต้องตะแคงตามก็ได้ เดี๋ยวภาพมันงงอ่ะแบบมุมเดิมอ่ะเมื่อกี้มุมเดิมถ่ายแนวตั้งใช่ไหมแนวตั้งก็ตั้งเลย หลังจากล็อก Hay Day ครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวมันจะถามให้เราถามว่าเนี่ยพอมาล็อก Game Center ปุ๊บมันถามว่าเราจะโหลด save ไหม save เก่าเลเวลสามสี่ถ้าเราตอบ no เนี่ยมันจะกลายเป็นเลเวลหนึ่งแล้วก็ตอบไป yes โหลด save แล้วก็ให้บอกว่าให้เราพิมพ์คำว่า confirm แล้วก็พิมพ์คำว่า confirm C O M F I R M
Confirm ไม่ใช่ confirm
ละอ่า confirm ตัว N
อุตส่าห์เขามีให้ดูยังไม่จะกู้เลย
<laughs> แล้วก็กดนี่ตอบถูกต้อง นี่ไงมันก็จะโหลด save เก่าที่เราเล่นเอาไว้อะตกลง เห็นไหมกลายเป็น save เห็นไหมโหลด save แล้วเลเวลสามสิบสี่ละ save เก่าเรากลับมาแล้ว แค่นี้เองนี่เมืองกลับมาแล้ว